Single Being Podcast about living your best single life โดยหมอผิงแพทย์หญิงธิดากานต์ รุจิพัฒนกุล ดีที่อยู่เดี่ยว Presented by ไทยประกันชีวิตเพื่อให้ชีวิตคุณฟิตได้ครบรอบด้าน
คือคนต่างวัยกันนะฮะ
อะฮะ
มักจะมีความเห็นที่ขัดแย้งกัน สมมุติว่าถนนเส้นหนึ่งวัยรุ่นเดินอยู่ซ้ายสุด
อือฮึ
ผู้ใหญ่เดินอยู่ขวาสุด ผู้ใหญ่ก็จะเห็นแต่สิ่งที่ดีๆที่อยู่ด้านขวา แล้วก็รู้สึกได้ว่าซ้ายมันไม่น่าเดิน
อื ม อือฮึ
ส่วนวัยรุ่นเนี่ยเดินอยู่แต่ฝั่งซ้าย เพราะรู้สึกนี่ไงก็เพื่อนเราอยู่นี่หมดเลยอ่ะ เราต้องยอมลดทิฐิลดความเชื่ออะไรบางอย่าง แล้วก็ชะโงกไปดูอีกฝั่งหนึ่ง
อื
ซึ่งไม่จำเป็นว่าชะโงกไปแล้ว
ม
แล้วเราจะชอบ
อือฮึ
อีกฝั่งหนึ่งนะฮะ แต่อย่างน้อยเราจะได้รู้ว่าอ๋อ
ค่ะ เขาเห็นอะไร <chuckles> แล้วจริงๆ
ใช่
พี่เต้ชอบคุยกับคนวัยไหนมากกว่าคะ
โอ้โห
สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟัง Single Being กลับมาเจอกับหมออีกครั้งในพอดแคสต์ค่ะ คุณผู้ฟังคะ หมอว่าในส่วนของการดูแลสุขภาพเนี่ย จริงๆมันต้องมีทั้งส่วนของสุขภาพกายแล้วก็สุขภาพใจ ซึ่งหมอก็แตะที่สุขภาพกายบ่อยครั้ง ส่วนสุขภาพใจก็จะมีบ้าง ทีนี้ปัญหาหนึ่งของสุขภาพใจที่หมอเชื่อว่าหลายๆคนอาจจะต้องเคยเจอก็คือความเครียดที่เกิดขึ้นจากความเห็นที่แตกต่าง ความเครียดที่เกิดขึ้นจากความขัดแย้ง โดยเฉพาะอย่างบ้านเมืองเราในช่วงนี้บอกว่ามันมีหลายๆประเด็นเนาะที่มีความเห็นที่แตกต่างกัน แล้วหมอก็มานั่งคิดๆว่าเอ๊ะมันเกิดจากอะไรบ้างนะ ส่วนหนึ่งหมอสังเกตว่ามันอาจจะมีปัญหาเรื่องของ generation gap เรื่องของช่องว่างระหว่างวัยหรือเปล่าที่ทำให้บางทีเนี่ยคนละวัยกัน Gen Z อาจจะรู้สึกว่า Baby Boom คุยไม่รู้เรื่อง Gen X อาจจะแบบไม่ชอบความเห็นของ Gen Z หรืออะไรเงี้ย มันมีความต่างระหว่างความคิดของคนที่วัยต่างกันอยู่เหมือนกัน วันนี้หมอก็เลยอยากจะชวนคนนึงที่หมอรู้สึกว่าเขาเป็นคนที่แบบเดินทางข้ามเวลา เขาสามารถคุยกับวัยรุ่นได้เสมอ แม้ว่าเขาจะไม่ได้อยู่ในวัยรุ่นแล้วนะคะ หมอก็เลยอยากชวนเขามาแลกเปลี่ยนความคิดกันในเรื่องนี้ค่ะ ขอเชิญพบกับพี่เต้ยุทธนาบุญอ้อมค่ะ สวัสดีค่ะพี่เต้
สวัสดีครับ หมอผิงครับ สวัสดีคุณผู้ฟังด้วย
ค่ะ ขอบคุณพี่เต้มากๆเลยนะคะ ที่สละเวลามาคุยกับหมอไว้วันนี้ คืออย่างนี้ค่ะ พี่เต้ว่าจริงๆช่องว่างระหว่างวัยมันมีจริงไหมคะ
คือตอนแรกที่ได้ยิน topic นี้นะครับที่หมอผิงชวนมาคุยเนี่ย
อือฮึ
ตอนแรกก็กลัวนะฮะ เพราะว่าจริงๆเวลาจะให้ความเห็นอะไรที่มันเอาไปอ้างอิงได้ <laughs> ผมจะค่อนข้างระมัดระวัง เพราะว่า
อือฮึ
คือก็เป็นธรรมดาเราเป็นผู้คนสาธารณะดังนั้นเราพูดอะไรไปมันก็อาจจะมีน้ำหนักที่สามารถเอาไปอ้างอิงได้ แล้วจริงๆผมไม่ได้มีความรู้เรื่องพวกนี้มาก ดังนั้นเนี่ยต้องออกตัวก่อนว่าวันนี้สิ่งที่จะให้คำตอบไปมันเป็นเรื่อง การสังเกตโดยส่วนตัว ดังนั้นเนี่ยผิดถูกอย่างไรผมว่าวันนี้เราถกเถียงกันได้
ค่ะ
หรือว่าหมอผิงก็อาจจะช่วยเสริมในส่วนที่ผมขาดตกบกพร่องไปได้นะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ
ดังนั้นกลับมาที่คำถามฮะ แน่นอนครับ generation gap เนี่ยเป็นเรื่องจริงแน่ๆจากประสบการณ์ที่ผมผ่านมานะฮะ
อือฮึ
ผมเรียกได้ว่าเป็นตัวแทนของคนที่บางครั้งถึงขั้นทะเลาะเลยก็ได้ ใช้คำว่าทะเลาะยังได้เลยนะฮะ กับคุณพ่อเนี่ย
อื
มาตั้งแต่เด็กมาตั้งแต่วัยรุ่นเลย
ม อะฮะ
กับคุณแม่อาจจะไม่ทะเลาะรุนแรงเท่ากับ
อะฮะ
คุณพ่อ เนื่องจากว่า
อืม
อยู่ใกล้ชิดกับคุณแม่มากกว่า แต่คุณพ่อเนี่ยเนื่องจากว่าเวลาไปทำงานเนี่ยต้องเดินทางไปต่างจังหวัดบ่อยๆ ดังนั้นเนี่ยนานๆกลับมาที ดังนั้นเนี่ยจะไม่ได้คุยกันแบบไม่มี small talk อะฮะกับคุณพ่อ ผม
อืมค่ะๆ
จะคุยก็คุยอะไรที่มันเป็นเรื่องเป็นราว แล้วก็เมื่อจุดใดที่มันต้องมีการตัดสินใจในช่วงชีวิตต่างๆ แล้วมันมีความเห็นไม่ตรงกัน <laughs> ก็จะปะทะกันค่อนข้างรุนแรงนะครับ
อืม
ดังนั้นเนี่ยผมเลยเชื่อเรื่องนี้แล้วก็บวกกับผมทำงานกับวัยรุ่นมาตลอดชีวิตนะฮะ ตอนนี้ผมอายุห้าสิบ
อือฮึ
กว่าแล้ว แต่ว่า
ค่ะ
คนที่เป็นกลุ่มเป้าหมายของผมก็แล้วกันเนี่ยนะฮะ แทบจะเรียกได้ว่าเป็นคนช่วงอายุเดิมตลอดเลย
ค่ะ
ตั้งแต่ผมเริ่มจัดรายการวิทยุ
จริง
ผมก็จัดให้วัยรุ่นฟัง ทุกวันนี้อาชีพหลักคือจัดคอนเสิร์ตเนี่ย ก็จัดให้วัยรุ่นดูนะฮะ
อะฮะ เออใช่ค่ะ
แม้กระทั่งมาทำรายการออนไลน์ทำป๋าเต็ดทอล์กเนี่ย ถึงแม้ว่าจะสัมภาษณ์ผู้คนหลากหลาย
ค่ะ
แต่ว่า
ค่ะ
ผู้ชมส่วนใหญ่นะฮะ เมื่อดูข้อมูล
ก็เป็นวัยรุ่น
ก็คือวัยรุ่นนะ
อืม
ดังนั้นเนี่ยผมจึงเห็นความเห็นของวัยรุ่นมาทุกยุคทุกสมัย
อะฮะ
แล้วเมื่อเฝ้าสังเกตดูแล้วก็พบว่าคือคนต่างวัยกันนะฮะ
อะฮะ
มักจะมีความเห็นที่ขัดแย้งกันนะฮะ
อ
ซึ่งอันนี้ผมว่ามันเลยเป็นเรื่องธรรมดานะเนื่องจากว่าคนแต่ละวัยมีประสบการณ์ไม่เท่ากันนะฮะวัยรุ่นย่อมมีประสบการณ์ชีวิตน้อยกว่าผู้ใหญ่
ืม อือฮึ อืม
อันนี้เป็นเรื่องปกติ
อือฮึ อือฮึ
นะผมไม่ได้บอกว่าใครเก่งกว่าใครนะฮะ แต่ประสบการณ์เนี่ยใครมีอายุมากกว่าย่อมมีประสบการณ์มากกว่านะฮะ
ค่ะ อือฮึ
พอประสบการณ์ไม่เท่ากัน เรื่องบางเรื่องผู้ใหญ่อาจจะเจอมาไม่รู้กี่รอบแล้ว
อืม
วัยรุ่นอาจจะเพิ่งเจอไม่กี่ครั้งนะฮะ ดังนั้นย่อมมีมุมมอง
อื ม
ย่อมมีประสบการณ์กับเรื่องนั้นๆ ประเด็นนั้นๆแตกต่างกัน
อือฮึ
มีความต้องการไม่เหมือนกัน ก็เลยทำให้ในเรื่องเดียวกันมันถูกมองจากคนละมุมกันเสมอ
อืมอือฮึ
นะฮะคือคือเรื่องที่ผมสามารถยกตัวอย่างได้ง่ายที่สุดเลย เพราะว่ามันเกิดขึ้นกับวัยรุ่นทุกยุคทุกสมัยก็คือเอาเรื่องเพลงที่ฟังก็ได้อะครับ
อือฮึอือฮึ
มันจะเป็นเรื่องเบสิกมาก แล้วทุกคนต้องเคยผ่านชีวิตช่วงเนี้ย ช่วงที่เรานั่งฟังเพลงที่เราชื่นชอบสมวัยของเรานะฮะ
อืม
แล้วคุณพ่อคุณแม่ผ่านมาบังเอิญได้ยิน
ใช่ค่ะ
แล้วก็จะบ่นออกมาว่าฟังเพลงอะไรวะ
เพลงอะไรไม่รู้ หนวกหูจัง
ใช่ ฟังเพลงอะไรอ่ะ
<chuckles>
ไม่รู้เรื่องเลย
อือฮึ
เขาร้องอะไรของเขาอ่ะ ซึ่งไอ้คำเนี้ย ณ วันเนี้ย
ค่ะ
คุณแม่อาจจะถามลูกที่ฟังเพลงของยังโอมอยู่ <laughs> หรือฟังเพลงของมิลลิอยู่ มันก็จะเป็นคำถามเดียวกันกับที่
ค่ะ
คุณแม่คนนั้นหรือคุณพ่อคนนั้นน่ะตอนวัยรุ่นก็โดนคุณปู่คุณย่า หรือคุณยายเนี่ยนะ
<chuckles> ถามเหมือนกันเออ
ถามเหมือนกันว่า ตอนนั้นเขาอาจจะนั่งฟังอัศนีวสันต์
อา <chuckles>
หรือฟังพี่เต๋อเรวัตพุทธินันท์นะอย่างผมเนี่ยผมจะโดนตอนที่ผมฟังพี่เต๋อแล้วคุณแม่ผมก็จะมาถามฟังเพลงอะไรอ่ะทำไมเขาต้องทำเสียงแบบนั้นด้วยอ่ะเพราะว่าคำว่าร้องเพลงเพราะของคุณแม่ผมก็คือสุเทพวงศ์กำแหง
อะฮะ อะฮะ ค่ะ อืม <unintelligible> อา
สวลีปกาพันธ์ซึ่งก็เพราะ
อะฮะ อือฮึ
แต่เพราะคนละแบบกับเรานะฮะดังนั้นอันนี้มันเลยเป็นเรื่องเบสิกอยู่แล้วนะฮะดังนั้นมีจริงแน่นอนครับ
อือฮึ อย่างที่พี่เต้บอกอะค่ะว่าจริงๆแล้วเนี่ยพี่เต้สื่อสารกับวัยรุ่นมาตลอดจริงก็คือต้องเล่าให้คุณผู้ฟังฟังเลยว่าจริงๆตั้งแต่หมอเป็นวัยรุ่นนะคะก็ฟังพี่เต้มาตลอดเหมือนกัน
<laughs>
ตอนเรียนตอนอ่านหนังสือจนตอนนี้ไม่วัยรุ่นแล้วก็ยังแบบเอ้าพี่เต้ก็ยังคุยกับวัยรุ่นรู้เรื่องอยู่เลยอะคือแบบ
<laughs>
พี่เต้ทำได้ยังไงในการสามารถคุยกับวัยรุ่นได้ทุกรุ่น
ผมเชื่อว่า generation gap เนี่ยมันเกิดจากการมองเรื่องเดียวกันจากคนละมุม ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่จะทำให้เราลดช่องว่างระหว่างวัยนี้ลงได้ก็คือต้องเข้าใจว่าวัยรุ่นเนี่ยเขามองเรื่องที่กำลังคุยกับเราเนี่ยจากมุมไหน
อือฮึ
ข้อดีอย่างหนึ่งของผู้ใหญ่ก
อือ็ฮึ
คือทุกคนเคยเป็นวัยรุ่นมาหมด ดังนั้นเราต้องไม่ลืม
อืม
เราต้องไม่ลืมวันที่ผมจำวันนั้นได้ คือผมเรียนมหาวิทยาลัยไม่จบ
ค่ะ
แล้ววันที่ผมเรียนไม่จบเนี่ยขึ้นปีห้าเนี่ยเริ่มต้องกลับไปแก้วิชาที่ติด F อะไรก็คุณพ่อก็จะโกรธผมมาก
อือฮึ
แล้วพอวันที่ผมหารายได้พิเศษด้วยการไปทำงานที่แกรมมี่
อืม อือฮึ
คุณพ่อโกรธผมมาก
อืม
จะไปทำงานอะไรไปเรียนให้จบก่อนนะในขณะที่เราก็จะรู้สึกว่ามันมีเวลาว่างมากมายเราสามารถไปทำงานได้แล้วก็งานที่ทำมันก็ตรงกับสายที่เรียนมันก็เท่ากับว่าได้ความรู้จากอีกมุมหนึ่งคือณวันนั้นเราก็จะไม่เข้าใจคุณพ่อเราก็จะไม่เข้าใจว่าทำไมอ่ะทำไมต้องโกรธในเมื่อเราไปหารายได้นะครับแต่พอวันเนี้ยเราก็จะเริ่มเข้าใจว่าอ๋อเพราะว่าคุณพ่อเขามองในมุมที่ถ้าเกิดสมมุติว่าเราเรียนไม่จบต่อไปในอนาคตจะมีความมั่นคงไหมในอาชีพการงานนะในขณะเดียวกันถ้าวันนี้ผมกำลังจะเถียงกับลูกผม
อือฮึ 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 อืม อือฮึ อือฮึอืม อืม อือฮึ
ผมก็ต้องนึกถึงวันที่ผมโกรธคุณพ่อผมมากในวันนั้นว่าทำไมคุณพ่อไม่มองจากมุมเราเลยดังนั้นเราต้องพยายามเนี่ยนึกรำลึกถึงวันหนึ่งที่เราเคยเป็นวัยรุ่นนะแล้วเราเคยเจอมาทั้งนั้นนะ
อืม อือฮึ อืมอือฮึ
หรือแม้กระทั่งย้อนไปก่อนหน้านั้นก็ได้นะฮะตอนเด็กๆทุกคนต้องเคยเจอนั่นก็คือตอนเราเด็กๆเราทำจานแตกนะฮะ
ค่ะ ค่ะ อะฮะ
แล้วเราก็จะโดนคุณแม่ดุทันที
อืม
ถือจานยังไงอ่ะทำไมปล่อยให้แตกในใจเราก็คือบ้าใครจะตั้งใจทำให้จานแตกวะ
อืม <chuckles> อือฮึ
ก็มันพลาดไงมันมือเล็กมั้งมันจานมันหนักมั้งมันลื่นมั้งหรือเราเผลอตามัวแต่ดูทีวีมั้ง
อะฮะ ค่ะ
แล้วพอวันที่คุณแม่เราทำจานแตกบ้างเนี่ยคุณแม่ก็จะเงียบๆแล้วก็เก็บจาน
อืม <chuckles>
ทำไมไม่ดุตัวเองบ้างอะเวลาตัวเองทำจานแตกอะทำไมเราทำจานแตกแล้วเราถึงโดนดุ
อะฮะ อื ม
ไอ้เหตุการณ์แบบเนี้ยที่มันจะทำให้เราพอจะนึกถึงสองมุมมองได้อย่างง่ายๆเนี่ยมันจะช่วยคอยเตือนเรานะดังนั้นอันแรกที่ผมใช้ก็คือจะจำวันที่เราเคยเป็นวัยรุ่นว่าเราเคยรู้สึกอย่างไรอะไรที่เราไม่ชอบให้ผู้ใหญ่พูดกับเราแบบวิธีที่ผู้ใหญ่พูดกับเราเราไม่ชอบแบบไหนเราจะพยายามเตือนตัวเองไว้ดังนั้นผู้ใหญ่ต้องเริ่มในการที่จะลดช่องระหว่างวัยสำหรับผมแล้วคือต้องเริ่มที่ผู้ใหญ่
ค่ะ อืม อืม อือฮึ อืม ค่ะ อืม <chuckles> อือฮึ ต้องเริ่มที่ผู้ใหญ่
เพราะผู้ใหญ่เคยเป็นวัยรุ่นมาก่อนคุณต้องคุณต้องนึกถึงวันที่คุณเป็นเด็กมา
อืม หลายคนเขาลืมหมดแล้ว <chuckles>
ใช่ซึ่งแบบซึ่งมันตลกมากไงเวลาเห็นผู้ใหญ่ดุวัยรุ่นหรือ
อะฮะ
ดูถูกความคิดของวัยรุ่น
เออ
จนผมรู้สึก
ค่ะ
เฮ้ยคุณก็เคยเป็นทำไมคุณจำไม่ได้วะอันนี้คือวิธีหนึ่งวิธีที่สองก็คือการเดินสายกลางนะแต่ว่าเวลาผมใช้คำว่าเดินสายกลางเนี่ยคนจะนึกถึงคำสอนในพุทธศาสนาแล้วจะบอกว่าเออมันไม่ตรงนักนะสิ่งที่ผมกำลังจะอธิบายดังนั้นผมใช้คำว่า
<chuckles> ค่ะ
balance ดีกว่าพยายามสร้างสมดุลในชีวิตซึ่งการที่เราสร้าง
ค่ะ อืม
balance สร้างสมดุลในชีวิตเนี่ยมันจะปรับใช้ได้กับทุกเรื่องนะ
อืม
balance ที่จะเอามาใช้เกี่ยวกับเรื่องของการลดช่องว่างระหว่างวัยคืออะไรมันเป็นเรื่องมุมมองเหมือนกันนะครับถ้าผมจะเทียบเนี่ยก็คือผมจะเทียบว่าสมมุติว่าถนนเส้นหนึ่งนะฮะวัยรุ่นเดินอยู่ซ้ายสุดผู้ใหญ่เดินอยู่ขวาสุดนะฮะ
อือฮึ อือฮึ อืม
ผู้ใหญ่ก็จะเห็นแต่สิ่งที่ดีๆที่อยู่ด้านขวาแล้วก็รู้สึกได้ว่าซ้ายมันไม่น่าเดินเลยเพราะเขาไม่เคยเดินไปฝั่งซ้ายนะ
อืม อือฮึ
จริงๆเขาเคยแล้วเขาลืมนะฮะ
อือฮึ
ส่วนวัยรุ่นเนี่ยก็เดินอยู่แต่ฝั่งซ้ายเพราะรู้สึกนี่ไงก็เพื่อนเราอยู่นี่หมดเลยอ่ะเดินไปฝั่งขวาก็จะมีแต่มีแต่คนแก่เราไม่อยากเดินกับเขาเหล่านั้นนะเรารู้สึกคุยไม่สนุกเราก็เลือกเดินแต่ฝั่งซ้ายนะฮะนั้นต่างคนต่างอยู่ฝั่งของตัวเอง
อืม อืม อือฮึ
ก็เลยไม่รู้ว่าอีกฟากนึงเนี่ยมันอาจจะมีเรื่องดีๆอยู่เพียงแต่เราไม่
มันมีอืมไม่เห็นวิวนั้น <chuckles>
ใช่เราไม่เห็นวิวนั้นนะฮะนึกถึงเวลาเราขับรถ
เออ ค่ะ
หรือเรานั่งรถเมล์ก็ได้ฮะเรานั่งอยู่ฝั่งซ้ายเรานั่งริมหน้าต่างเนี่ยเราจะไม่เห็นเลยว่าฝั่งขวาเนี่ย
ค่ะ อา ฝั่งขวาวิวเป็นไง
มันมีตึกอะไรมีร้านอะไรอร่อยเราก็เชื่อแต่ว่าโอ้โหซ้ายมือนี่มีแต่ของสวยๆมีของที่เรา
อืม อือฮึ
คุ้นเคยนะคำว่า
อืม
balance ของผมก็คือเราต้องยอมลดทิฏฐิลดความเชื่ออะไรบางอย่างแล้วก็ชะโงกไปดูอีกฝั่งหนึ่ง
อื
ซึ่งไม่จำเป็นว่าชะโงกไปแล้วแล้วเราจะชอบ
ม อือฮึ
อีกฝั่งหนึ่งนะฮะแต่อย่างน้อยเราจะได้รู้ว่า
ค่ะ เขาเห็นอะไร <chuckles>
อ๋อ ใช่ทำไมผู้ใหญ่ถึงเดินแต่ฝั่งนั้นกันอ๋อ
อะฮะ
เพราะว่ามันมีที่นั่งเยอะมันไม่ต้องเดินไกลหรือเพราะว่ามันมีต้นไม้เยอะผู้ใหญ่ชอบความร่มรื่นนะฮะ
อืม ๆ อืม
ผู้ใหญ่ก็เช่นกันชะโงกมาดูฝั่งซ้ายแล้วก็อ๋อที่วัยรุ่นเขาเป็นอย่างนี้เพราะว่าเขาเจอสิ่งนี้เขาคิดอย่างนี้ปัญหาของเขาคือสิ่งนี้แล้วเมื่อเราเข้าใจแล้วเนี่ยเราต้องพยายามที่จะมาเจอกันตรงกลางอะฮะ
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยมันก็เลยทำให้ เวลาที่เราพูดคุยกัน เราไม่ได้พูดจากการตะโกนจากฝั่งถนนของเราอย่างเดียวอะฮะ เราเดินมาหาเขาตรงกลางแล้วเราก็อ๋อโอเค
ค่ะ
เข้าใจแล้วว่าทำไมอะไรแบบนี้ฮะ
อือฮึ
มันคือวิธีเดียวสำหรับผมนะฮะ
อือฮึ ค่ะ ๆ
หรือวิธีที่ง่ายที่สุดนะฮะ ก็คือก็ไปทำความเข้าใจกับอีกฝั่งนึงอะ ดู
อะฮะ
หนังเรื่องเดียวกับวัยรุ่น
ค่ะ
อ่านหนังสือเล่มเดียวกับวัยรุ่น
เข้าไปอยู่ในโลกของเขาบ้าง <chuckles>
ใช่ครับ ซึ่ง ซึ่งผมโชคดี อันเนี้ยคือความที่ผมต้องทำงานกับวัยรุ่นมาโดยตลอด
อือฮึ
ดังนั้นเนี่ยมันเป็นความจำเป็นที่ผมจะต้องค้นหาข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับพฤติกรรมของวัยรุ่น
ค่ะ
เพราะผมต้องทำงานกับเขา
อา
โชคดีอีกต่อหนึ่งก็คือว่าผมมีลูก
ที่กำลังอยู่ในวัยรุ่น <chuckles>
ใช่ฮะ ดังนั้นเนี่ยหลายเรื่องผมก็ถามกับลูกเลยนะฮะ
อะฮะ
พอเราไม่ยึดติดกับเฉพาะความเชื่อของเราเอง เราเปิดช่องที่จะรับฟังโลกอีกโลกหนึ่งความเชื่ออีกแบบหนึ่งบ้างเนี่ย
ค่ะ อือฮึ
แล้วค่อยถกเถียงกัน แล้วค่อยแลกเปลี่ยนความเห็นกัน แบบเข้าใจ
อืม
ไม่ใช่แบบที่คิดว่ายังไงของฉันก็ถูกของเธอก็ผิดนะ
อืม ก็คืออย่าเพิ่งตั้งธง
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วอย่างในบ้านของพี่เต็ดเองเนี่ยค่ะ มีปัญหาช่องว่างระหว่างวัยไหมคะ คุณพ่อกับลูก?
ผมเองอาจจะตอบแทนลูกไม่ได้เต็มที่นะ ผมตอบไปนะลูกอาจจะบอกไม่จริงอะพ่อ ผมก็จะบอกว่าไม่มี <laughs> แต่ว่า
<laughs>
เดี๋ยวต้องไปถามลูกอีกทีว่ามีไหม balance ในบ้านผมมันค่อนข้างลงตัวฮะ คือ
อืม
ลูกจะใกล้ชิดกับคุณแม่ เขาเป็นผู้หญิงด้วยกัน
อือฮึ
เขาจะคุยกันเรื่องจุกจิกเรื่องสาวๆคุยกันไปช้อปปิ้งด้วยกัน
ค่ะ อือฮึ อื
ในขณะที่เขาจะคุยกับผมในเรื่องที่บังเอิญผมทำงานกับวัยรุ่นนะฮะ
ม
อย่างที่บอกดังนั้นเนี่ยสิ่งที่เขาชอบมันคืองานของผมอะ
อือฮึ
เรื่องเพลง
อื
เรื่องหนัง
ม
เรื่อง pop culture ทั้งหลาย
ค่ะ
เรื่องแบบนี้เขาก็จะคุยกับผมนะฮะ
อ๋อ อืม
มันก็เลยทำให้เขารู้ฟังก์ชันพ่อแม่ค่อนข้างชัดเจน <laughs> ว่าเขาจะเลือก
<chuckles>
ใช้ใครในเรื่องอะไร บวกกับเราเลี้ยงเขามาแบบเป็นเพื่อนนะฮะ
อืม
ตั้งแต่เด็ก
ค่ะ
ผมไม่ชอบให้ผู้ใหญ่ทำอะไรกับผมตอนเด็กๆเนี่ย ผมจะจำไว้หมด แล้วผมก็จะพยายามไม่ให้ทำให้เกิดสิ่งนั้นกับลูกของผม
อ๋อ
แล้วผมทำอย่างเงี้ยมาตั้งแต่เด็ก
ค่ะ อืม
ผมชอบอ่านหนังสือมาก ผมชอบที่คุณพ่อผม
อือฮึ
ซื้อหนังสือเยอะ แล้วก็กองหนังสือไว้เต็มบ้าน แล้วมันทำให้ผมได้อ่านหนังสือเยอะ
ได้อ่านอืม
อันนี้คือสิ่งที่ผมชอบ ผมก็จะทำ
อือฮึ
ผมก็จะเตรียมห้องสมุดไว้เลย แล้วก็อ่ะ เขาอยากอ่านอะไร เขาหยิบอ่านได้ ผมชอบดูหนัง
อืม
ผมก็จะเตรียมหนังไว้ ผมชอบเล่นเกม ผมก็จะชวนลูกเล่นด้วยนะ
<chuckles>
ดังนั้นนี่มันเลยทำให้เราคุยกันได้ทุกเรื่อง แล้วก็มันมีความเข้าอกเข้าใจกัน คือเขาเองเนี่ยก็มีความเป็นผู้ใหญ่
ค่ะ
มากกว่าวัยรุ่นทั่วไปนะ ด้วยความที่เพื่อนของเขาที่บ้านเนี่ยคือพ่อกับแม่เขาอะนะฮะดังนั้นเนี่ยเขาก็จึงสามารถที่จะรับรู้วิธีการมองโลก
อืม ค่ะ อะฮะ
วิธีการตัดสินใจแบบผู้ใหญ่เนี่ย
อ
ถูกปลูกืฝังไว้ตั้งแต่เด็กนะ
ม
อันนี้ผมก็จะสังเกตได้ว่าเวลาเขาไปอยู่กับเพื่อนเขาอะ ก็ดูเขาจะเป็นที่ปรึกษาให้เพื่อนในหลายๆเรื่องใช่ฮะ
ค่ะ ให้เพื่อนๆ อืม
ในทางตรงกันข้ามคุณแม่เขาเนี่ยก็ไปเป็นเพื่อนเขาด้วยอะ
<chuckles>
ไปเป็นเพื่อนของเพื่อนเขาอีกทีหนึ่งนะฮะ
อือฮึ อืม ดีจัง
ซึ่งทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยเกิดจากจุดแรกเลยก็คือการเปิดใจที่จะชะโงกไปดูอีกฝั่งหนึ่งนะฮะมันเลยก่อให้เกิดสิ่งเนี้ย
อือฮึ อืม
มันเลยไม่จำเป็นที่จะต้อง
อืม
แยกกัน พอเราเป็นอย่างนี้มาอย่างสม่ำเสมอมันก็เลยเป็นธรรมชาติฮะผมเลยเชื่อว่าไอ้ช่องว่างที่ว่านั้นน่ะถ้ามีก็คงไม่เยอะฮะ
ค่ะ อืม <chuckles> เห็นด้วยอะค่ะ <chuckles>
<laughs>
แล้วจริงๆพี่เต้ชอบคุยกับคนวัยไหนมากกว่าคะ
โอ้โห ถ้าเลือกก็คงจะชอบคุยกับวัยรุ่นมากกว่า ด้วยความที่ผมเชื่อว่าวัยรุ่นเป็นวัยแห่งการตั้งคำถามอะฮะ
อืม
เขาจะอยู่ในช่วงวัยที่รู้มากพอที่จะเกิดชุดคำถามได้ และก็รู้น้อยกว่าที่จะมีคำตอบทุกคำตอบ
อือฮึ
ดังนั้นเนี่ยมันคือช่วงเวลาที่ดีที่สุดที่คุยด้วยแล้วสนุก
อืม อืม
คือคุยกับผู้ใหญ่ด้วยกันบางทีมันรู้กันไปหมดอะ
<chuckles> มันทันกันไปหมดนะ <chuckles>
เออ มันทันกันไปหมดแล้วมันก็เลยเหลือแต่เรื่องไร้สาระคุยกันน่ะ มันก็คุยเรื่องอะไรโปกฮาไปเรื่อยเมาส์เรื่องอะไรที่มันแบบ
เออ ๆ <chuckles>
ย่ำอยู่กับที่สำหรับผมนะฮะคือมันก็สนุกแต่สนุกอีกแบบนึง
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าเวลาเราคุยกับวัยรุ่นนะฮะ มันจะเจอคำถามที่คาดไม่ถึง
ค่ะ
มันจะเจอวิธีการปฏิกิริยาตอบรับที่อาจจะไม่ใช่แบบที่เราคาดหวังไว้นะฮะ
อา
ผมสนุกกับการโต้เถียง ผมสนุกกับการแลกเปลี่ยนบนพื้นฐานของความเป็นมิตรนะฮะ
อา อะฮะ
ถ้าดูรายการป๋าเต็ดทอล์กเนี่ยจะเห็นได้ว่า
ค่ะ
วิธีตั้งคำถามของผมอ่ะมันจะเป็นการตั้งคำถามเพื่อให้เกิดการโต้แย้งนะฮะ
อืม
คือผมสามารถสวมบทบาทเป็นคนที่ไม่รู้เรื่องนี้เพื่อที่จะถามแบบคนไม่รู้
อืม อือฮึ
ทั้งนั้นที่บางเรื่องอ่ะผมก็รู้อยู่แล้ว
รู้อยู่แล้วอืม
แต่ถ้าผมรู้ไปหมดแล้วผมก็เลยเลือกถามแต่เรื่องที่ผมไม่รู้เนี่ย
อือฮึอือฮึ
ข้อเสียก็คือบังเอิญผมอยู่ในวงการเพลงผมรู้เยอะ ผมก็เลยไม่ถามเรื่องที่ผมรู้
อือฮึ
แต่มันอาจจะเป็นเรื่องที่คนอื่นอยาก
อา คนฟังอาจจะอยากรู้
สนใจก็ได้
อะฮะ
นะ ดังนั้นเนี่ยเวลาที่เราคุยกับวัยรุ่นมันจะมีความรู้สึกแบบนี้ฮะ บางเรื่องเราก็รู้แล้วแหละ เพราะว่าเราเคยผ่านมาก่อน
ค่ะ
แต่ผมสนุกกับการที่ได้แลกเปลี่ยน ผมสนุกกับการที่ได้เห็นมุมมองแบบใหม่ๆคือเวลาเจอวัยรุ่นพูดถึงหนังเรื่องเดียวกันกับที่เราชอบดู
อืม อืม อือฮึ
แต่เขาไม่ชอบ โหเราอยากรู้มากเลย เออ ทำไมเขาชอบเออเขาไม่ชอบ
ทำไมถึงไม่ชอบ <chuckles>
แล้วเราชอบ เราอยากเข้าใจ
เออ
ความรู้สึกแบบนี้มันจะเกิดขึ้นได้ง่ายกว่าเมื่อเราคุยกับวัยรุ่นครับ
จริง ผิงก็ว่ามันกระตุกต่อมความคิดดีนะ อย่างผิงชอบเล่น Twitter พี่เต็ดก็เล่น Twitter เนาะ มันแบบ
ครับ
ได้แอบดูวัยรุ่นคุยกันน่ะ ผิงว่าสนุกดี
ใช่ ใช่ครับ
<chuckles>
คือเหมือนกับว่าเวลาอยู่ใน ไลน์ นะฮะ โดยเฉพาะ
ค่ะ
ไลน์ กลุ่มของเพื่อนๆเราเนี่ย เราก็รู้สึกว่าอ่า
ค่ะ
อันนี้คือถนนฝั่งขวาอย่างที่ผมบอกเมื่อกี้
<chuckles>
คุยกันแต่เรื่องอะไรก็ไม่รู้
<chuckles>
มันก็เป็นเรื่องบันเทิงแบบผู้ใหญ่ผู้ใหญ่แหละนะฮะ แต่ว่าพอเข้าไปใน
อาค่ะ
Twitter นี่ โอ้โห นี่อีกโลกนึง เจอศัพท์ใหม่ๆ
<chuckles>
เจอตลอดเวลานะฮะ
ตลอดเวลาจริง ๆ
หมอผิงอาจจะเคยเห็นนะผมต้องโพสต์ถามมันแปลว่าอะไรอ่ะ เบียวแปลว่าอะไรอ่ะ เบียวใครช่วยอธิบายหน่อย เอ่อ บางทีก็ถามลูก บางทีก็โหลูกไม่อยู่แถวนี้กดใส่ไปในทวิตแล้วก็จะได้คำตอบมาอะไรแบบนี้ฮะ ในขณะที่ Facebook เนี่ยก็จะอยู่ตรงกลางระหว่างไลน์กับ
ใช่
Twitter ผมว่านี่ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งของการชะโงกไปดูอีกฝั่งนึงนะครับ
อือฮึ
คือผู้ใหญ่บางคนอาจจะรู้สึกว่าฉันรับ Twitter ไม่ได้ เด็กคุยเรื่องอะไรกันบางที
อืม
รู้สึกก้าวร้าวหรือบางทีรู้สึก
อาใช่
ใช้ภาษาที่ไม่เหมาะสมหรืออะไรก็ตามนั้นฉันเลยไม่รั่บรู้ดีกว่าฉันอยู่แต่ใน
ใช
ไลน์
เออ
ในทางตรงกันข้ามวัยรุ่นก็เหมือนกันอาจจะเกลียด ไลน์ มากจะเบื่อมากทำไมต้องส่งรูปดอกไม้มาทุกวันสวัสดีวันพุธสวัสดีวันจันทร์อะไรเงี้ย ก็เลยไม่ได้ชะโงกไปดูว่านี่ไงอีกฝั่งนึงอ่ะเขาสนใจเรื่องนี้อยู่แล้วเขาสนุกกับเรื่องนี้อยู่นะดังนั้นเนี่ยวิธีที่ดีมันคือมันต้องชะโงกหากันเพื่อที่จะได้เข้าใจแล้วเราจะสนุกกับทุกเรื่องได้ครับ
พูดถึง Twitter เนี่ยจริงๆมันเป็นแพลตฟอร์มที่ช่วงนี้การเมืองก็เข้มข้นมาพอสมควร
<laughs>
<chuckles> แล้วก็
มันเหมาะที่จะใช้เรื่องการเมือง
เนาะ ซึ่งผิงก็คิดนะว่าจริงๆปัญหาการเมืองเนี่ยส่วนหนึ่งมันจะเกี่ยวไหมกับเรื่องของช่องว่างระหว่างวัย เพราะว่าเราก็จะเห็นว่าขั้วหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของเจเนอเรชันหนึ่งก็จะชอบอีกขั้วหนึ่งก็อีกเจนหนึ่ง ซึ่งมันอาจจะไม่ได้ทั้งหมดเนาะ แต่มันจะค่อนข้างแบ่งกันประมาณนึงเหมือนกัน พี่เต้มองว่าไงคะ
ระลอกนี้แหละครับของการปะทะกันของความคิดทางการเมืองเนี่ย
อืม ค่ะ
ที่เรื่อง generation gap เข้ามามีส่วนมากกว่าทุกครั้งที่ผ่านมา
อือฮึ
อาจจะเป็นเพราะว่าด้วยโซเชียลมีเดียด้วยแหละฮะมันเลยทำให้เราได้ยินเสียงของผู้คนมากขึ้นดังขึ้นแล้วก็ทั่วถึงขึ้นอ่ะอย่างสมมติตอนผมเด็กๆอย่างเงี้ย
อือฮึ อืม อืม ค่ะ
วัยรุ่นโอกาสที่จะได้คุยเรื่องการเมืองเนี่ยน้อยมากอ่ะคุณต้องได้เรียน
ที่โรงเรียนแค่นั้นแหละมั้งอ้อ
ใช่คุณต้องเรียนอยู่ธรรมศาสตร์อ่ะคุณอาจจะได้คุยเรื่องการเมืองเยอะหน่อยเพราะว่าบรรยากาศในนั้น
อะฮะ อะฮะ
มันเอื้อให้ได้คุยเรื่องการเมืองเยอะนะแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยพอทุกคนเข้าถึงได้ทั้งผู้ใหญ่และทั้งเด็กการปะทะกันทางความคิดเนี่ยมันเลยค่อนข้างที่จะรุนแรงและก็ได้ยินกันชัดมากแล้วยิ่งเรื่องที่พูดคุยกันเรื่องที่เห็นต่างกันในทางการเมืองเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับยุคสมัยที่เปลี่ยนไปค่อนข้างสูงด้วย
ค่ะ ค่ะ อือฮึ อืม อือฮึ อือฮึ อืม
คือความเชื่อบางอย่างที่ผู้ใหญ่มีอยู่นั้นเนี่ยมันขัดแย้งกับความเชื่อบางอย่างของคนรุ่นใหม่
อืม อือฮึ
ส่วนหนึ่งผมก็ไม่สามารถเหมาทั้งหมดได้แต่เอาเป็นว่าจำนวนหนึ่งก็แล้วกันซึ่งก็ไม่น้อยด้วยเนี่ย
ค่ะ อือฮึ อือฮึ
มันทำให้การปะทะกันทางความคิดครั้งนี้มันค่อนข้างรุนแรง
มันค่อนข้างชัด <chuckles>
ใช่ฮะค่อนค่อนข้างชัดบวกกับความเชื่อที่ถกเถียงกันอยู่เนี่ยคือฝั่งหนึ่งเนี่ยพอที่จะพูดได้ว่ามีความคิดในเชิง conservative ในขณะที่อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยก็เป็นฝั่งที่ตรงกันข้ามกับ
ค่ะ
conservative แล้วกันผมไม่รู้จะใช้คำว่าอะไรดีนะฮะ
อืม Liberal เลยอืม
ใช้ liberal ก็ได้นะครับ
อืม
ดังนั้นเนี่ยความ liberal กับความ conservative มันมีความเกี่ยวโยงกับเรื่องวัยพอสมควรเพราะว่าโดยเฉพาะในบ้านเรา
อืม
liberal มันเป็น
ค่ะ
ชุดความคิดที่ค่อนข้างใหม่แล้วมันมีหลายเรื่อง
อือฮึ อืม
ที่มันขัดแย้งกับชุดความคิดเดิมความเชื่อแบบเดิม
อืม
มันก็เลยยิ่งส่งเสริมให้ยิ่งปะทะกันอย่างรุนแรง
ค่ะ
มาก
ซึ่งถ้าปะทะกันแบบคนไม่รู้จักกันใน Social Media มันก็เรื่องนึงเนาะ แต่ผิงเชื่อว่ามันจะมีบางครอบครัวหรือบางบ้านที่กลายเป็นว่าช่องว่างระหว่างวัยที่อาจจะมีอยู่แล้วกลับมากขึ้นไปอีก
อืม
ช่องว่างระหว่างคุณพ่อกับคุณลูกหรืออะไรต่างๆก็มากขึ้นไปอีก ถ้ากรณีอย่างเงี้ย
ครับ
พี่เต้มองว่าพี่เต้อยากจะแนะนำยังไงทั้งในแง่ของคุณพ่อคุณปู่ที่อาจจะเป็น Baby Boomer หรือ Gen X ก็ตาม ซึ่งอาจจะไม่เข้าใจ ลูกเลยในประเด็นนี้
ครับ อืม จริงๆเรื่องที่ผมพูดไปเนี่ยสองวิธีที่ผมใช้ในการลดช่องว่างระหว่างวัยเนี่ยเอามาใช้กับเรื่องนี้ได้
อือฮึ เรื่องนี้ได้อืม
ทั้งหมดเลยครับ
อือฮึ
สิ่งแรกก็คือต้องจดจำให้ได้ว่าเราเคยเถียงกับผู้ใหญ่มาก่อน
อืม อืม
หลายๆเรื่องที่เราเคยเชื่อนั่นน่ะมาถึงตอนนี้เราก็เปลี่ยนไปเพราะว่าประสบการณ์ที่มากขึ้นนะดังนั้นเนี่ยข้อนี้มันจะทำให้เราสบายใจขึ้นว่าไม่ต้องไปรีบเปลี่ยนเขาตอนนี้ไม่ต้องทำให้เขาคิดเหมือนเราตอนนี้
อื
บางทีเมื่อเขาโตขึ้นเขาอาจจะเปลี่ยนเองก็ได้เพราะว่าคนเรา
ม อือฮึ
มันพร้อมที่จะได้รับประสบการณ์ได้รับความรู้ได้รับข้อมูลเพิ่มบางคนเปลี่ยนบางคนไม่เปลี่ยนไม่เป็นไรแต่ว่าไม่ต้องไปบังคับให้เขาเปลี่ยนตอนนี้เพราะว่าถ้าเราโดนบังคับให้เราเปลี่ยนเมื่อตอนที่เราเป็นวัยรุ่นเราก็คงไม่ยอมเหมือนกัน
อืม ใช่ เราก็จะยิ่งต่อต้าน
ใช่ใช่ไหมฮะ
<chuckles>
ใช่มันจะยิ่งไปทำให้เขาต่อต้านมากขึ้น
อะฮะ
อีกอันนึงก็คือเรื่องชะโงกดูอีกฝั่งนึงของถนน
อือฮึ
คือโอเคเราอาจจะมั่นใจนะคือเราโตมากับสำนวนไทยว่าอาบน้ำร้อนมาก่อน
<chuckles>
คือวิธีคิดสำนวนไทยหลายครั้งมันเป็นดาบสองคมนะฮะเพราะว่า
อาใช่ค่ะ
คนไทยเจ้าบทเจ้ากลอนคนไทยเป็นคนที่เก่งเรื่องการใช้ภาษาดังนั้นเนี่ยคนไทยจะคิดสำนวนดีๆคิดสุภาษิตให้กับทุกเหตุการณ์ซึ่งหลายครั้งสุภาษิตเหล่านั้นเนี่ยขัดแย้งกันเองนะ
อือฮึ <chuckles>
เขาใช้วิธีเลือกใช้เช่นอ่ะน้ำขึ้นให้รีบตักกับช้าๆได้พร้าเล่มงามเนี่ย
เออ <chuckles> ตกลงเอาไงแน่ <chuckles>
ใช่แล้วก็จะเลือกใช้เฉพาะเหตุการณ์ที่มันเป็นประโยชน์ต่อผู้พูดอ่ะเอ้ยช้าๆได้พร้าเล่มงามนะแต่ถ้าเขารีบอยู่เฮ้ยน้ำขึ้นต้องรีบตักสิอันเนี้ยวัยรุ่นก็จะเอาไงป้าป้าบอกมาสักอย่าง
<chuckles> อือฮึ
<laughs> ป้าเลือกสักอย่างตกลงจะให้รีบตักหรือจะให้ช้าๆเอาไงกันแน่
อือฮึ
คือวิธีแบบเนี้ยวิธีแบบเฮ้ยเชื่อฉันเถอะฉันเป็นมาก่อนเชื่อฉันเถอะฉันผ่านสิ่งนี้มาก่อนเนี่ยมันใช้ไม่ได้อย่าใช้
ค่ะ อือฮึอืม
นะ เราควรจะไหนทำไมถึงคิดอย่างนั้นนะเออไหนลองเล่าให้ฟังซิอ๋อเออว่ะเฮ้ยอันเนี้ยจริงอันเนี้ยเห็นด้วยแต่อันเนี้ยที่พ่อเคยเจอหรือที่ลุงเคยเจอหรือที่น้าเคยเจอมันเป็นอย่างนี้ได้เหมือนกันว่าเอออันเนี้ยเธอคิดว่ายังไงล่ะมันต้องมี
อืม
conversation แบบนี้บ้างมันถึงจะเกิดอาการถ้อยทีถ้อยอาศัยคือเราต้องฟังด้วยเราพูดอย่างเดียวไม่ได้ดังนั้นเนี่ยไอ้การชะโงกมองอีกฝั่งหนึ่งก็เพื่อที่จะได้เข้าใจว่าโอเคอ๋อเขาเป็นอย่างนี้อยู่เขาเจออย่างนี้อยู่ต้นไม้เขาน้อยเขาเลยร้อนอะไรก็ตามเนี่ยแล้วเราค่อยแบบ
อืม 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 <chuckles>
อ่ะมาแลกเปลี่ยนกันซิใช้สุภาษิตให้น้อยลงหน่อย
<chuckles> เปิดใจให้มากขึ้นนะ <chuckles>
ใช่ครับผมนึกขึ้นมาได้อันหนึ่งฮะว่าที่ผมบอกไปว่าวัยรุ่นเนี่ยคือวัยที่มีคำถามเยอะและก็ยังมีคำตอบไม่ครบนะฮะ
อา ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยการที่เราจะ young at heart ได้เนี่ยผมว่าหัวใจมันอยู่ตรงนี้เลยนะฮะ
อะฮะ อ๋
อย่า ไปคิดว่าเรามีคำตอบครบแล้วเป็นอันขาด
อ๋อ
เมื่อไหร่ที่เรามีคำตอบครบแล้ว หรือเข้าใจไปเองว่าเรามีคำตอบครบแล้ว
เรามีคำตอบแล้วเมื่อนั้นเราแก่แล้ว <chuckles>
เราจะแก่ทันทีเลย เมื่อเรามีคำตอบครบแปลว่าเราก็จะไม่อยากหาคำตอบอะไรเพิ่ม
ถ้าเราหยุดสงสัยใช่ไหมคะ?
แล้วแล้ว
เออ
ใช่ครับ และหลาย ๆ อย่างอะคำตอบมันเปลี่ยนไปตามข้อมูลที่เพิ่มขึ้นนะ
อืม
อันนี้มันเกิดขึ้นกับทุกเรื่องนะ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่วิทยาศาสตร์
ค่ะจริง
วิทยาศาสตร์ถูกไหมฮะ ทุกวันนี้เมื่อค้นพบอนุภาคใหม่
ใช่ค่ะ
ๆ ค้นพบ
ค่ะ
สัตว์สปีชีส์ใหม่ทฤษฎีบางอย่างก็เปลี่ยน
ใช่
ใช่ไหมฮะ
ใช่ๆ เนี่ย หรือเรื่องวัคซีนที่เถียงกันอยู่เนี่ย จริง ๆ คำตอบเปลี่ยนทุกวันเลย
อา
<chuckles>
ใช่ไหมครับ ผมจึงชอบคำพูดที่สตีฟ จ็อบส์เคยเอามาใช้อะฮะ ค่อนข้างโด่งดังนะฮะ Stay foolish stay hungry อะครับ
อืมอืม
คือเราต้องเชื่อไว้ก่อนว่าเรายังโง่อยู่อะฮะ แล้วเราถึงจะ young at heart ได้ฮะ
อืม
หัวใจของวัยรุ่นคืออันนี้แหละครับ คือการที่คำถามเยอะและยังได้คำตอบไม่ครบ
<chuckles>
แล้ว
อืม
เขาไม่ได้บังคับเนี่ยฮะว่าเมื่ออายุเกินเท่าไหร่แล้วห้ามถามมันไม่มีในกฎหมายข้อใด
อืม
ดังนั้นเนี่ยอย่าหยุดถาม
อืม
แล้วก็
อือฮึ
อย่าเริ่มเชื่อว่ามีคำตอบครบแล้วเป็นอันขาด
แล้วการที่ Young at Heart เนี่ย พี่เต้ว่ามีส่วนช่วยชะลอวัยไหมคะ?
<laughs>
<chuckles>
ผมว่าน่าจะมีไม่มากก็น้อยนะ แต่พูดไปก็เหมือนพูดเข้าข้างตัวเองนะฮะ แต่ผมจะรู้สึกอย่างนี้ฮะ
<chuckles>
คือ
ค่ะ
วิธีสังเกตง่ายที่สุดนะฮะ ให้นึกถึงวันที่เราไปเลี้ยงรุ่นนะครับ แล้วเราจะรู้เลยว่า เฮ้ย เราแก่ไปแล้วว่ะ หรือ เฮ้ย ใช้ได้ว่ะ
<chuckles>
เวลาเราไปรวมกลุ่มกับเพื่อน แล้วเราเริ่มแบบ โห ดูการแต่งกาย ดูเรื่องที่คุยดูบุคลิกลักษณะเนี่ย
อะฮะ อะฮะ
ผมจะรู้สึกอย่างนั้นเสมอนะ
อืม
เพราะว่าด้วยความที่รอบตัวผมทำงานกับวัยรุ่นอยู่เสมอ ดังนั้นเนี่ย พอกลับไปเจอเพื่อนๆ
ค่ะ
ซึ่งไม่ได้ว่าเพื่อนนะ แต่ว่าสภาพแวดล้อมของเขามันจะไม่เหมือนเราเช่น
ลักษณะงานที่ต่างไป อืม
ใช่ครับ เช่นบางคนแบบเป็นตำรวจชั้นผู้ใหญ่แล้วอย่างเงี้ย หรือบางคนเป็นข้าราชการชั้นผู้ใหญ่อย่างเงี้ย
อ๋อ
ดังนั้นเนี่ยชีวิตของเขาชีวิตประจำวันของเขาเนี่ย
ค่ะ
เขาก็จะต้องดำเนินชีวิตอีกแบบหนึ่ง ดังนั้นเนี่ยพอมันมาเจอกันอีกครั้งมันโอ้โหมันปะทะกันรุนแรงมาก
อา
ซึ่งอันเนี้ยเป็นบททดสอบในการตรวจสอบว่าเรายังวัยรุ่นอยู่หรือเปล่านะ ก็คือการกลับไปงานเลี้ยงรุ่น
อืม ก็จริงๆแต่สำหรับผิงนะคะ ที่เป็นหมอทางด้านนี้ก็บอกเลยว่าพี่เต้เนี่ยดูอ่อนกว่าวัยมากค่ะ
อืม
เป็นหนึ่งในคนที่ชะลอวัยได้สำเร็จจริง
อืม ขอบคุณครับ
วันนี้นะคะ จริงๆต้องขอบคุณพี่เต้มากๆเลยค่ะ คือรู้สึกดีใจมากที่มีโอกาสได้คุยกับพี่เต้นะคะ ขอบคุณพี่เต้มากๆเลยค่ะ
โอ้ยินดีมากครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
จริงๆแล้วคุณผู้ฟังที่ฟังอยู่ตอนนี้หมอเชื่อว่าก็น่าจะมีความหลากหลายวัยเลยนะคะ ทั้งวัยเรียนวัยทำงานหรือแม้กระทั่งวัยเกษียณ ซึ่งหมอก็หวังว่าพอดแคสต์ อี พี นี้จะช่วยให้เราหันกลับมาทำความเข้าใจกับความคิด เข้าใจความต้องการของคนที่ต่างวัยกับเราได้มากขึ้นนะคะ สำคัญก็คือเรื่องของการฟังคนอื่นด้วยใจ การหัดดูมุมมองของเขาบ้าง อย่างที่พี่เต้บอกว่าถ้าเรานั่งทางซ้ายก็ลองหันไปมองวิวทางขวา ถ้าเรานั่งทางขวาก็ลองหันมามองวิวทางซ้าย เราก็จะเห็นความต่างของสิ่งที่เขาเห็นว่าทำไมเขาถึงคิดอย่างนั้น ทำไมเขาถึงคิดต่างกับเรานะคะ เรามาใช้หัวใจใช้ความรักในการอยู่ร่วมกันดีกว่าค่ะ ให้รักเป็นทุกคำตอบของชีวิตค่ะ คุณผู้ฟังสามารถติดตาม Single Being ได้ทาง YouTube SoundCloud Spotify Podbean Apple Podcast Google Podcast แล้วก็ ไลน์ at Single Being นะคะ ไม่ว่าจะฟังช่องทางไหนก็ฝากกด subscribe กด ไลค์ กดแชร์ให้เพื่อนๆ รู้ว่า podcast นี้มันสนุกแล้วก็มีความสุขกับการอยู่ตัวคนเดียวค่ะ ขอบคุณที่แวะเข้ามาฟัง podcast ค่ะ สวัสดีค่ะ
Single Being Podcast about living your best single life โดยหมอผิงแพทย์หญิงธิดาการรุจิพัฒนกุล ดีที่อยู่เดี่ยว Presented by ให้รักเป็นทุกคำตอบของชีวิต ไทยประกันชีวิต